คนครับวันนี้ก็จะมาเล่นเบเบกันอีกแล้วแนะนำตัว ตัวนี้เหมือนชาร์กเอทเหมือนเดิมสามหกศูนย์บิตแฟต ได้มาใหม่ๆเลย Hellhammer บิตเอ้ย Ratchet สามเจ็ดศูนย์บิตเฮกซ่า เดี๋ยวจะลองลงชาร์กเอทก่อนเพราะชาร์กเอทเป็นรุ่นพี่นะ มาลงกัน อ้าว เอาใหม่ชาร์กเอทบิดหลุด เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้
โทรศัพท์นะ
เมื่อกี้ชาร์กเอ็ดบิดหลุด take สอง take สอง อู้ชี มา ลงชาร์กเอ็ดใหม่ ความจริงผมสั่งสนามไปแล้วแต่ยังไม่มานะ เฮลแฮมเมอร์มาก่อน ต่อไปก็ ลงเฮลแฮมเมอร์ บิดเฮกซ่าบิดทุกทุกตัว โอ้เฮลแฮมเมอร์ชนะ เฮลแฮมเมอร์หนึ่งคะแนน ต่อไป มาลองลงเฮลแฮมเมอร์กันก่อน เอาใหม่เอาใหม่ เฮลแฮมเมอร์ไปอยู่แล้วเนาะ ชาร์กเอ็ดก็ เข้าไปแล้วไม่ เฮลแฮมเมอร์ดูแรงน้อยกว่าแต่มันโอเค เมื่อตัว เมื่อชาร์กเคาน์เตอร์ได้เจอกับเฮลแฮมเมอร์ก็ เนาะ เฮลแฮมเมอร์แพ้ เออคนละหนึ่งหนึ่งคะแนนแล้ว หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว ขอเปลี่ยนรูปแบบสนามเป็นแบบเอียงดีกว่าแบบเอียงมันจะอันนี้กว่ามันจะแบบ มันจะ ยังไงอะ มันจะแบบว่ามันแฟร์กว่าเพราะมันจะออกได้ด้วยอะไรด้วยด้วย อะไรได้ด้วย นี่นี่นี่ ก็จะตั้งกล้องได้ ชาร์กเอ กับเฮลแฮมเมอร์ ชาร์กเอ็ดอะเคาน์เตอร์ได้เลย เออคนละมุมอย่างนี้ เฮลแฮมเมอร์ก็เสียแรงน้อยกว่าก็เท่ากับว่าชาร์กเอ็ดเสียหนึ่งคะแนนเท่ากับเฮลแฮมเมอร์มีสองชาร์กเอ็ดมีหนึ่ง ลงเฮลแฮมเมอร์ก่อน ทุกคนผมมีคำถามทุกคนคิดว่าเฮลแฮมเมอร์กับชาร์กเอ็ด อุ้ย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  ชาร์กเอ็ดตีโดนตีออกได้สองคะแนน เอ้ย แต่ตีออกปุ๊บเฮลแฮมเมอร์ก็คว่ำเลยนะ โอเคโอเค ชาร์กเอ็ดได้ โอเคโอ้เฮลแฮมเมอร์โอ้เฮลแฮมเมอร์ชนะผู้ชนะวันนี้คือเฮลแฮมเมอร์ แรชเชตสามเจ็ดศูนย์บิดเฮกซ่า ไหนๆก็ไม่มีคอนเทนต์ สลับชิ้นส่วนอุปกรณ์กันหน่อย เช่น เอาบิดแฟกใส่ให้ เฮลแฮมเอาเอารู้นะ เอา สองตัวนี้ชิ้นส่วนส่วนล่างสลับกัน แล้วก็ส่วน ล่างแล้วก็ส่วนกลางเลยและที่กระบิดสลับกันเลยสองตัวนี้เขาใช้ตัวดั้งเดิมสลับกันก็ช่างมันก็ไม่เป็นไร นี่นะ ดูนี่นี่สลับแล้วนะแฟร์นะแฟร์นะ โอเคนะแล้วอ๋อที่ชุดอยู่นี่ คราวนี้ชักเอ็ดต่อก่อนเหมือนเดิม มา ชักเอ็ด three two one go ถ้าผมได้ไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนนะมันกว่านี้ มันก็ได้แบบซ้อมกันได้ไงอุ้ยเฮลแฮมเมอร์ลงไปปุ๊บก็โดนเขาตีเกเด่นเลยนะ เฮลแฮมเมอร์ แต่เฮลแฮมเมอร์เหมือนจะ เหมือนจะยังไม่ยังแรงน้อยแต่ชักก็ใส่แล้วชักเอ็ดก็ใส่ใส่อ้าวเฮ้ยเฮลแฮมเมอร์แพ้ชักเอ็ดได้หนึ่งคะแนน คราวนี้ลองลงชักเอ้ยลองลงเฮลแฮมเมอร์ก่อนบ้าง ผมก็จำไม่ได้เมื่อกี้ลงเฮลแฮมเมอร์หรือชักเอ็ดก่อนน่าจะชักเอ็ดเฮลแฮมเมอร์ไป น่าจะใช่แหละน่าจะชักเอ้ยน่าจะชักเอ็ดก่อน ชักเอ็ดลงไปปุ๊บคือแบบรุนแรงเฮลแฮมเมอร์นี่มันหลบได้อยู่นะ ไม่อย่าอยู่หมอบเดี๋ยวมันจะแตกอีก น่าจะแตกอีก เฮลแฮมเมอร์แตกอีกแน่เลย เฮลแฮมเมอร์โอ้ไม่มันแตกแล้วเฮลแฮมเมอร์เอ้ย ลงชักเอ็ดก่อน ทุกคนคิดว่าเป็นเฮกซ่าเหมาะกับชักเอ็ดไหมเพราะชักเอ็ดเป็นสายเอียงตี ผมว่าเหมาะอยู่นะ เออ เฮกซ่ามันก็ไม่เอียงเกินไปแล้วก็ไม่ได้เอียงเกินไปก็มันเป็นสาย defense อ่ะอู้คราวนี้เฮลแฮมเมอร์เอาฮะก็มันแบบ คือมันถ้ามันไม่ได้ตีกันนานๆเฮลแฮมเมอร์จะหมดแรงง่ายกว่าเบ็ดเฮกซ่ามันสาย balance อ่ะเนาะให้ทำไงได้มันก็เลยมีแรงเยอะกว่า ลงเฮลแฮมเมอร์กันก่อน ถามสองหนึ่ง go ตอนนี้เฮลแฮมเมอร์ได้หนึ่งชาร์กเอ็ดได้สอง สู้กันหนึ่ง อย่างนั้นแหละเฮลแฮมเมอร์ถ้าผมเห็นว่าผมเชียร์อะไร เอ่อเชียร์ทั้งสอง แต่ชาร์กเอ็ดเป็นตัวแรกที่ผมจับก็ผมเชียร์ชาร์กเอ็ดมากกว่าโอเคชาร์กเอ็ดได้สาม เฮลแฮมเมอร์จะแพ้แล้วนะเฮ้ย ขนาดชาร์กเอ็ดลงก่อนนะเฮ้ย มา อืม Hellhammer ตีแรงอยู่ มันก็ไม่อยู่หรอก มันก็แรง เพราะมันบิดแบบ attack อะเอาบิดสาย บิดเฟลอะ บิดเฮกซ่ากับบิดเฟลเอ้ย บิดแฟต โอ้ย คราวนี้ Shark Edge ได้สี่แสดงว่าจะสลับชิ้นส่วนกันแล้ว โอ้ ใช่ใช่ใช่ สลับแบบ นี้ดูแล้วทุกคน บิด Shark Edge ใส่ Shark Edge แต่ ratchet สลับ ratchet สลับกัน นี่ ratchet สลับกันไม่ได้โกงนะ ไม่ได้โกงนะ ratchet สลับกันจริงๆนะ มันเป็นของตัวแต่ละตัวนะ ก็จะสีโคตรเข้ากันเลยอะม่วงกับส้มเนี่ย มามามา Shark Edge ก่อน Shark Edge ก่อน three two one go Hellhammer ใส่ อุ้ย ตีทีออก อ๋อตรงนี้เวลาถ้าออกตรงนี้คือสาม ถ้าออกตรงขอบเนี่ยสอง โอ้ เริ่มมา Hellhammer ได้สองเลย แสดงว่าบิดเฮกซ่าคือบิดที่ดีที่สุดสำหรับ Hellhammer แล้วดูสิ สวยเลย ดีเลยดีเลย ต่อไปลง Hellhammer ก่อน แสดงว่า Hellhammer เหมาะกับบิดเฮกซ่าจริงๆ เพราะ stamina มันเยอะกว่าบิดด้วย อุ้ย Shark Edge ตีอย่างหนักหน่วงฮะ เริ่มมา Shark Edge ลงไปปุ๊บก็ตีอย่างหนักหน่วงเลย Shark Edge เอ้ย แล้วมันไปอยู่อะไรด้านในออกมา เฮ้ยไม่ออกอ๋อ Hellhammer หมดแรง Shark Edge ได้หนึ่ง Hellhammer ได้สอง คราวนี้ลง Shark Edge ก่อน อ๋อจะไม่เป็นเหมือนคราวที่แล้วนะที่ Hellhammer ลงไปอยู่ปังเลย โอเคมามา Shark Edge Shark Edge ต่อไปก็ Hellhammer ไปอยู่อะไรในขอบนั่น ออกมา Hellhammer ออกมา ลืมบอกสนามที่สั่งไม่ใช่สนามเบเบดเอ็กเพราะมันแพง ว้าว คราวนี้ Hellhammer ก็ได้คะแนนไป มามามา Hellhammer สาม Shark Edge สองสองเลยหนึ่งเอ้ยสองสองสอง ต่อไป Hellhammer ลงก่อน อืมไม่รู้เมื่อกี้ Hellhammer ลงก่อนหรือลงหลังแต่ช่างมัน เฮ้ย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 เมื่อกี้ออกรูนี้แสดงว่า Shark Edge ได้ สี่เลย Shark Edge โอเค แค่นี้ก่อนแหละนะ เอ้ยเดี๋ยว สลับบิด เดี๋ยวมีแข่งแบบสลับบิดด้วยลืมไป แค่แข่งสลับบิดน่าจะดีนะ สลับแล้วเช็ดไปแล้ว สลับทั้งตัวไปแล้วยกเว้นหัว มาสลับแค่บิดบ้าง สลับแค่บิด สลับแค่บิดแต่คิดว่า Shark Edge เหมาะกับบิดเฮกซ่าอยู่นะ มันใส่เอียงด้วยไงแล้วบิดมันแบบทำมาให้เอียงอ่ะ บิดมันทำมาให้เอียงโดยเฉพาะ ลง Shark Edge ก่อน Shark Edge บิด สามหกศูนย์บิดเฮกซ่ากับเฮฮัมเมอร์สามเจ็ดศูนย์นะ เฮ้ย บิดแรงหมดเร็วกว่า แต่ว่าคราวนี้ เริ่มไปก็ตีอย่างหนักหน่วงไงเฮฮัมเมอร์ มีโอกาสที่จะชนะอยู่ โอเค เฮฮัมเมอร์ได้หนึ่ง แต่มันไม่มีตัวไหนที่เคยออกรูนี้เลยนะรูตรงกลางเนี่ย รูตรงกลางคือจะได้ที่สามคะแนนเลยนะ แล้วฝ่ายตรงข้ามก็จะได้ไป แต่มันไม่มีใครเคยทำออกได้ไง มามามาลง Hellhammer ก่อน มันเป็นสิ่งที่ ยืดเยื้ออยู่นะ สึกจัง อืม Hellhammer ดูจะแรงน้อยกว่าฮะ โอเค Hellhammer แพ้ ลง Shark Edge ก่อนต่อไปอ่ะ ไม่ไง เฮ้ยเฮลแฮมเมอร์ ฮะ เท่ากับว่าตอนนี้ Shark Edge ได้สามแล้วดิทำให้ Burst Finish ได้เนี่ย สามเจ็ดศูนย์ขนาดแบบ ขนาดอ่อนกว่าบิดสามหกนั่นแหละคือสามหกศูนย์นะมันออกง่ายมาก ส่วนสามเจ็ดศูนย์นะเป็นกลางๆ แต่สามแปดศูนย์อ่ะออกแบบยากอ่ะ คราวนี้ลง Hellhammer ก่อน ก็อย่าลืมนะว่า Shark Edge ได้สามแล้วก็มีโอกาสที่ชนะแล้วนะ Shark Edge ไม่ ไม่ โอ้ โอ้ย Hellhammer เอ้ย Hellhammer แพ้เขาจนได้ แต่สลับบิดคืนแล้วก็จะไปกินข้าวแล้ว เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนยังบ่ได้กินข้าวเลย ไปละก่อย